Añjalī vandā abhivād. ลงแทบบาทพุทธองค์ผู้ทรงสอน สมพระธรรมนำหนุนอันสุนทร พระสงฆ์จรเจริญวัตรสิ้นวัตตา ข้าขอน้อมนำไตรรัตน์อุบัติเศียร พระสงฆ์เวียนรักธรรมวัตรตามศรัทธา โปรดสงเคราะห์ส่องใจให้ดวงตา เห็นธรรมาภิสมัยพ้นภัยเทอญ น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนทั่วแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สวมศรัทธาคุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพอย่างสูง แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระราชวัชรธรรมภาณี ประธานสงฆ์ พระมหาด็อกเตอร์เฉลิม ปิยทัสสี ท่านเจ้าอาวาส ขอโอกาสคณะสงฆ์ สามเณร แม่ชี วัดปัญญานันทราราม ธรรมสวัสดี สหธรรมิกทุกท่าน ข้าพเจ้าเตปิตกะโคสิกา นางสาวจิรดา ธำรงสัตย์ เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรม จากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่ 15 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 7 ฉบับมหาจุฬา สังยุตตนิกาย สคาถวรรค พราหมณสังยุต อุทยสูตร ว่าด้วยอุทยพราหมณ์ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ครั้นเวลาเช้า ผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวสก ถือบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปยังที่อยู่ของอุทยพราหมณ์ ลำดับนั้น อุทยพราหมณ์ตักข้าวใส่บาตรถวายจนเต็ม แม้ครั้งที่สองในเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวสก ถือบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปที่อยู่ของอุทยพราหมณ์ลำดับนั้น อุทยพราหมณ์ก็ตักข้าวใส่บาตรถวายจนเต็ม แม้ครั้งที่สามในเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงครอง อัตรวสก ถือบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปยังที่อยู่ของอุทยพราหมณ์ ดังนั้น อุทยพราหมณ์ก็ ตักข้าวใส่บาตรถวายจนเต็ม และกราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า พระสมณโคดมนี้ติดในรถจึงเสด็จมาบ่อยๆ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า กสิกรย่อมหว่านพืชบ่อยๆ ฝนย่อมตกบ่อยๆ ชาวนาย่อมไถนาบ่อยๆ แว่นแคว้นย่อมสมบูรณ์ด้วยธัญชาติบ่อยๆ ผู้ขอย่อมขอบ่อยๆ ทานบดีย่อมให้บ่อยๆ ครั้นให้บ่อยๆแล้ว ก็จะถึงสวรรค์บ่อยๆ ผู้ต้องการน้ำนมย่อมรีดน้ำนมบ่อยๆ ลูกโค ย่อมเข้าหาแม่โคบ่อยๆ บุคคลย่อมลำบากและดิ้นรนบ่อยๆ คนเขาย่อมเข้าถึงครรภ์บ่อยๆ สัตว์ย่อมเกิดและตายบ่อยๆ บุคคลทั้งหลายย่อมนำซากศพไปป่าช้าบ่อยๆ ส่วนผู้มีปัญญาดุจแผ่นดิน ย่อมไม่เกิดบ่อยๆ เพราะได้มรรคแล้วไม่มีภพใหม่อีกต่อไป เมื่อพระ ผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว อุทยพราหมณ์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแด่พระโคดมผู้เจริญ พระภาษิตของพระองค์ไพเราะยิ่งนัก ข้าแด่พระโคดมผู้เจริญ พระภาษิตของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ขอพระโคดมผู้เจริญ โปรดทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถือสรณะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิต ท้ายที่สุดนี้ ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎก จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นพองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญ นมัสการพระคุณเจ้า ธรรมสวัสดีเจ้าค่ะ